อย่าแสนเดียวเนาะ
ไปร้อยถือแต่เหิงปู
โอ้ยถูกตอนไหนครับปู่
เนาะก็ถืออืมวันที่หนึ่งวันเดียว
ตัวไหนครับปู่ครับ
ถูกถูกที่หนึ่ง
โอ้
สี่หนึ่ง
แม่น
ได้เราได้เท่าไหร่นะครับปู่
แสนเดียว
ได้แสนเดียว
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
โอ้
คือบ่บอก
อืมทำไมไม่บอกทางช่องนะครับปู่
บ่อยากบอกใครนะหมดนี้
ว้าย
แต่ว่าอยากซื้อเอาเสียนี่
โอ้ก็เลยถูกเลยแหละครับ ปู่
เออแต่ว่าตอนไปซื้อตอนนั้นบ่เอาซื้อพระอาจารย์เพิ่นก็เลยบ่ให้เอาซื้อก็เลยเอาซื้อผู้มีให้
อืม
ผู้มีไปซื้อ
ครับ
โอ้ให้คนอื่นซื้อ
ซื้อบ้าน ผู้ป้อนบ้านซื้อบ้านเนี่ยบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อให้ให้ไล่ให้คนอื่นซื้อให้เหรอครับ ปู่
แม่นให้บ่ต้องให้ซื้อพระอาจารย์
โอ้ถ้าเป็นชื่อพระอาจารย์ปุ๊บเดี๋ยวตัวเลขมันจะเคลื่อนใช่ไหมครับ
มันก็สิมันก็สิเป็นจังซั่นล่ะเพิ่นบ่ให้เอาซื้อเฮา
อืมโอ้ได้เป็นแสนเลยนะปู่เนาะสี่หนึ่งเนาะ
เบิดหมื่นกว่าบาทนี่บ่ไปได้
ครับ
ซื้อ 803แล้วก็814ก็ซื้อ14413
เป็น
003
โอ้มันก็มีมีไม่หลายหางเนาะงวดเมื่อกี้เนาะปู่เนาะ
เนี่ยส่งบินไปให้ยอง ตอนนั้นบอกเจ้าไปเฉพาะ803
ครับ
แต่ว่ามันสิออกมาได้เกือบเลย144เนี่ยก็เลยซื้อ
อืม
อืม
เป็นนิมิตเหรอครับ ปู่
ฮะ
เป็นเป็นฝันเหรอครับ
ฝันฝันอย่างเดียว
โอ้ภูมิภูมิเจ้าที่อยู่วัดได้บอกไหมครับ ปู่
ก็เขาฝันก็เป็นกติแม่นภูมิอยู่นี่แหละเพิ่นมา
อืม ที่ว่าตัวละสี่แสนเหรอครับ ปู่
ก็ชื่อล้านละล้านละแสนไปชื่อล้านเดียวมันบ่ได้ดอกแต่มันเขาต้องซื้อแยกหลายๆล้านเนาะ
ครับ อืม
ปูได้แสนหนึ่งบ่จ้า
เออได้ล้านละแสน
ล้านละแสน
โอ้ยล้านละแสน
เขาก็ซื้อ
บ่บอก
ปันซื้อ
ทางช่องแน่เนาะสิบสี่ตัวเดียว
จะไม่รู้เอาก็ไม่แต่ดอกอันเดียวส่งบินไปเบิ่งอยู่นั่นเดียว
เออ
บินจุก้อนก็บ่ถูกก็ซื้อให้เจ้าเบิ่งนั่นเดียวมันนี่ก็เลยเอาบินมันซื้อพระอาจารย์เพิ่นไปว่าบ่ให้ซื้อก็เลยเอา
อืม
เนี่ยเนี่ยบินมันน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบินเนี่ยส่งไป เจ้าเบิ่งอยู่นี่
งวดงวดนี้บ่ทันได้บ่ปู่งวดนี้
ครับ
บ่บ่บ่มันบ่บ่ทันเอาคักดอกนี่วันที่หนึ่งเดือนแปดหกเจ็ดเนาะ
ครับ
หมดก่อนเด้อหมดก่อนบ่ถือมันก็บ่ซื้อของพระอาจารย์
อืม
เนี่ยเห็นว่าบินส่งส่งให้เจ้าเบิ่งอย่างนั้นก่อนงวดนี้นี่ได้ก็ส่งไปด้วยนี่
งวดนี้ได้ยังครับปู่
เนี่ยเดี๋ยวส่งบินไปเบิ่งแล้วเนี่ยนี่เบิ่งในบินเจดีนี่
อืม
งวดงวดนี้ใช่ไหมครับ
งวดนี้ถือถือแต่ว่ามันซื้อเอาซื้อคนอื่น
เออให้ผู้อื่นซื้อให้
ก็เลยซื้อให้
โอ้โห
ปู่มีเลขฝันน่ะบ่ฝันน่ะบ่ปู่
มันฝันแต่มันก็บ่บ่เป็นเลขดอกเพราะว่ามันสิฮู้เองฝันฝันเป็นเลขหรือบ่เป็นเลขนี่นะ
จ้าฝันว่าจั่งใดปู่คือว่าบ่เป็นเลข
มันบ่บ่บ่มันมันมันฝันมันจำบ่ค่อยได้แต่ฝันบ่เป็นเลขฝันตื่นขึ้นมาแล้วมันสิลืมจังซี่นะ
อื ม จ้า
มันจะฝันเป็นเลขนี่มันสิไม่มันบ่ลืมเด้ล่ะฝันแบบตกใจหรือฝันแบบจังซี่นะแต่มันเป็นเลขนะ
อืมอืม
แต่ฝันว่าเป็นเลขนี่ตื่นขึ้นมามันสิลืมเลยฝันเห็นเนี่ยยังก็ละตัวตัวเงินตัวทองมันเป็นตัวแรงนะเออ
อืม โอ้สิบ่ได้เงินซะบ่
ฝันเห็น เอ้ามันเลี้ยงตัวนี่มันสิจับไปปล่อยวัดก็น่าสมบัดนี้อีหยังเนี่ยเมียขึ้นมา
ครับ
มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ของแม่โอ้ก็เลยย่างไปเอ้ามันขึ้นฝันตัวนี่สิเนาะ
ตัวเงินตัวทองเนาะค่ะ
อืม
มาจักโตละปู่
อะไรก็
มาจักโตล่ะที่ปู่ฝัน
แดนโอ้เห็นเห็นตัวนึง
โอ้ปู่ตีเป็นตัวใดหั้นนี่
เนาะแล้วเดี๋ยวจะตีไปเด็กจะหาว่าไปช่วยจิ
มาหาปู่เนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวเขาให้มันได้ฟันได้เป็นเลขก่อนที่บอกมาเป็นเลขแค่ว่าแต่ฟันบ่เป็นเลขก็บ่ก็บ่บอกเนาะ
อืม ปู่มักตัวใดค่ะงวดนี้มีตัวมักก่อนบ่
ตัวมักล่ะ
จ้ะ
เอาผู้ชายมาจังเลยฝันสนิทดิยังมักดิบ่ทันน่ะมันใจหรอก
จ้าเราจั่งย้ำโค้งสุดท้ายก็ได้
อืมให้มันใจก่อนอยู่เนาะมึงเจ้าบ่โทรมาเด้มื้อว่าว่าอาจารย์เอออาจารย์ไปไสบุล่ะไปไอ้งานศพไปได้
ครับอาจารย์เออใช่อาจารย์ไปงานศพครับ
อืม
ผมโทรอยู่
เออแม่นแม่นแม่น
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปไปงานศพเออแม่นเลย
ครับอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยู่งานศพนะ ผมก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์กัน
ค่ะ
เออแม่นก็เลยปิดเชียง
ครับ
ไปงานศพไอ้ว่าไอ้หยังล่ะมันยุ่งมันยุ่งนี่แหละ
ครับผม
วันจันทร์นี้
สมมติว่า FC อยากจะไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนอย่างเงี้ยครับ ปู่มีแบบชอบชอบบ้างไหมครับ ปู่ครับ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ได้ก่อนมันจะสิไปหยิบจังไดล่ะงามแรงฝันมันจะมันก็ฝันไปต้องหมดมันเดี๋ยวมันก็โดนสินะ
อ๋อ
อืม
ครับ
อืมให้เพิ่นไปหยิบก็บ่เป็นได้ดอกนี่จะส่งรูปไปให้เบิ่งนี่เด้บินเลขคุณก็ได้นี่
บินบินงวดที่แล้วหรือว่างวดนี้ครับปู่
งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกเจ็ดนี่ล่ะนี่
โอ
อืม งวด บางงวดเพิ่น้ถูกอืม
งวดที่ผ่านมา
ตอนกับส่งไปเจ้าเบิ่งด้วยกันเนี่ยนี่เด้เนี่ยส่งไปสองงวดนี่
อืม
ครับ
งวดก่อนบ่ถูกเงินบ่เงินหาบ่
ซื้อเบิดหลายปานใดบ่ปู่
งวดนี้ซื้อเบิดเงินพันกว่าบาท
ถูก
หมื่น หมื่น หมื่นเอ็ด
แต่มันก็ได้ขึ้นทุนขึ้นเลยล่ะ
แต่ถูกเป็นแสนเลย
งวดศูนย์สามนี่เดี๋ยวงวดศูนย์สามปล่อยคำบอกปล่อยตัวสงวดศูนย์สาม
ค่ะ
แต่บ้านมันนั่นบ่ค่อยนานหรือคนคำบอกม่วงที่ข้ามบ่
อืม
อืมนี่เดี๋ยวสองงวดงวดก้อนเบิดเงินมันได้ละเงินหา
อืม
อื
หน่อยไล่ให้เจ้าเบิ่งอยู่นี่
ม
ครับ
จะบอกลงซื้อพระอาจารย์วันนี้เอาไหมบ่ให้บ่เอาลงบ่ซื้อเอาเอาซื้อคนหนึง
อืมฝากเขาซื้อ
บ่แต่พระอาจารย์เขียนบินก็เอาให้เพิ่นไปซื้อเองสินะ
อ๋อ
ให้พระ หมู่อยู่วัดเนี่ย ไปเอาเงินบินไปรถ
ค่ะ
เมื่อนั้นเพิ่นอาจารย์ไปนั่งกดเรื่องบุรีรัมย์หมดเลยไปบุรีรัมย์ไปนั่งกดอยู่ต้นหนาปูนคนหนาศาลหมดโอ้ยตอนนี้ก็มาฝันว่าพาหอสามองค์กับเอาเนี่ยสาม
เออ เออ
นำไปแปดกับศูนย์สามครับ
พระหอสามองค์บ่ปู่
เออชุดก้อนน่ะนะบ่เอานะเพราะว่ามันเป็น
จ้า งวดนี้ ปู่สินำอีกบ่นี่
ผู้หนา
03
บ่บ่บ่ยังยัง
บ่นำถิมแล้วเนาะปู่
บ่บ่ทันได้นำดอกเพราะว่าให้ฝันมันมันนอนในฝัน
ค่ะ ให้ FC รอไว้เนาะปู่เนาะ ปู่สิ
มันบ่ได้ก็ว่าบ่ได้ครับ
จ้า ของปู่สิบ่หลายเนาะค่ะเนาะ
บ่บ่บ่หลาย
ค่ะ ค่ะ เอา FC รอไว้นะคะ
ว่าสองตัวหรอ แต่มันบ่โทรมาก็สิไล่ไป
ครับ
บอกให้
จ้า
ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับปู่ครับ
บ่แน่บ่แน่บอกบ่ถือ
โอ้ เอาให้ FC พิมพ์รอไว้เนาะปู่เนาะ
แต่ได้ก็คือว่าได้แต่แบบมันคือฝันน่ะฝันแทบทุกมื้อน่ะแต่ว่าฝันเป็นเลขมันมันสิต่างกันเนี่ยก็คือเจ้าฝันนั่นล่ะคือคือโยมนั่นล่ะโยมเห็นบ่โยมลางคนเบิ่งในอันนั้นเพิ่นก็ฝันแม่นแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ครับผม
บางคนก็ตีบ่ถือเนี่ยก็มี
ครับ อืม
แม่มาอาจารย์บ่เบิ่งได้เบิ่งคือกันเด้
ครับ
อย่าตรงเลขกูเด้อซั่นเขาสิอ่านอยู่ดอก
<laughs>
ก็เพราะว่าได้เรื่องเดียวก็ได้
ครับโอ้ต้องภาวนา
แต่เขาว่าเขาเจ้ากูเนี่ย
เอาเอาเดี๋ยว
เออเบิ่งคนมาเอาไปตรงเลขกูตัวใหญ่เนี่ยก็เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจะให้ FC พิมพ์รอไว้เนาะปู่เนาะ
แล้วก็พิมพ์รอไว้นี่แหละ
ครับผมครับผมเอา FC พิมพ์รอไว้นะครับสำหรับปู่แนวทาง
ว่าเดี๋ยวสิบอกดอกบ่ห่วงดอกบ่ห่วงดอกว่ามันกำลังสิ สร้างสิแปลง
ครับผม
เมื่อนั้นก็ไปงานศพไปนี้แหละนี่ก็นี่เดี๋ยวเห็นมารูปว่าน่ะนะเดินไปส่งไปเจ้าบุญเนี่ย
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่หางเดียวนะครับผม ครับโอ้ยเสียดายนะครับ งวดที่แล้วโทรหากันไม่ติดนะครับ ปู่ติดงานศพอยู่ก็เลยไม่ได้คุยกันนะครับ41 เข้าตรงๆนะครับ แต่ทางช่องไม่ได้ทำนะครับเนาะแต่วันนี้ก็รอไปก่อนนะครับ FC ครับไม่มีตัวเลขนะครับ มีแต่ตัวเก่านะฮะงวดที่แล้วที่ปู่ส่งมาให้ดูนะครับ ยังไงพิมพ์รอไว้นะครับสำหรับแนวทางปู่หางเดียวนะครับ ถูกแสนหนึ่งนะเบิกทรัพย์เนาะ
จุดแสนหนึ่งค่ะ
อ่าฟังจากเสียงปู่นะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะตามให้นะครับสำหรับแนวทางปู่หางเดียวนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ